ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้คนเราเนี่ยเสียเวลา เสียหน้า เสียใจ เสียความรู้สึกอย่างหนึ่งเลยนะ คือการที่เราเนี่ยไปอินกับคนที่เขาไม่อินกับเรา ผมรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แบบมันเปลืองพลังงานชีวิตเรามาก และหลายคนเนี่ยก็ตกอยู่ในสถานะนี้ด้วยนะ แต่ประเด็นคือคนเหล่านั้นเนี่ยไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยกำลังตกอยู่ในสถานะนี้ คิดว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยถ้าพยายามต่อไปเนี่ยมันจะได้ แต่บางครั้งต้องยอมรับนะว่าบางทีพยายามไปมีแต่เสีย เสียเวลา เสียหน้า เสียความรู้สึก เสียใจ เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่คุยกับเราอยู่ดี ซึ่งวันนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องมาทำคลิปที่ชื่อว่ามันมีสัญญาณอะไรบ้างที่สามารถบ่งบอกได้ว่าคนที่คุณกำลังจีบอยู่เนี่ยเขาไม่สนใจคุณเลย แล้วคุณควรจะรู้ตัวและถอยออกมาก่อนที่คุณจะเสียไปมากกว่านี้ มาเริ่มเลยครับสัญญาณแรกก็คือเขาไม่อ่านไม่ตอบคุณ อันนี้ชัดมาก เขาไม่อ่านไม่ตอบ หรือเขาอ่านแล้วไม่ตอบ อันเนี้ยบางคนเจอสถานการณ์แบบนี้ แต่ก็ยังทักเขาไป พยายามชวนเขาคุย แต่เขาก็ไม่อ่านไม่ตอบ แต่คุณก็ยังทำอยู่ซ้ำๆ เพราะคุณคิดว่ามันจะทำให้เขาเนี่ยเปิดใจได้ แต่ว่าคนที่เขาอยากรู้จักคุณน่ะ เขาจะไม่ทำแบบนี้ คนที่อยากรู้จักคุณเนี่ย ถ้าเขาเห็นข้อความคุณ เขาอาจจะตอบช้าหรืออาจจะอะไรอะ แต่เขาจะเข้ามาตอบคุณ คุยกับคุณ เพราะเขาอยากรู้จักคุณมากกว่านี้ แต่หากว่าคุณเจอแบบไม่อ่านไม่ตอบแบบนี้ นั่นแปลว่าเขาไม่อยากรู้จักคุณ ต่อให้คุณคุยอะไรไปเพิ่ม เขาก็ไม่อยากรู้จักคุณ เพราะฉะนั้นถ้าเจอแบบนี้อย่าเสียเวลาต่อดีกว่า ไปหาคนใหม่ดีกว่า ต่อมาข้อที่2ครับ ก็คือตอบสั้นๆ แต่ไม่ชวนคุยต่อ สมมุติคุณถามเขาไปว่าทำงานอะไรหรอ เขาก็ตอบกลับมาว่างานออฟฟิศ แล้วคุณก็ถามว่าเกี่ยวกับอะไร เขาก็ตอบกลับมาว่าบัญชี แล้วคุณก็ถามเขาว่าแบบทำมานานไหม เหนื่อยไหม เขาก็ตอบกลับมาแบบคำเดียว โดยที่ไม่ถามคุณกลับสักคำเลยว่าแล้วคุณทำงานอะไร ทำงานนี้มานานหรือยังบลาบลา คือไม่คุยเลย ไม่อยากรู้เรื่องชีวิตของคุณเลย ไม่อยากทำความรู้จักกับคุณแบบลึกซึ้งเลย มีแต่คุณเป็นฝ่ายถามเขาอยู่ฝ่ายเดียว อาการแบบนี้เขาเรียกว่าแชทหนักขวา ถ้าหากคุณเจออาการแบบนี้การคุยไปเสียเวลาเปล่า คุยไปก็เหมือนคุยคนเดียว เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้เปลี่ยนคนดีกว่า ไปคุยกับคนที่เขาสนใจเราดีกว่า ต่อมาข้อที่3ครับ คือไม่เคยเป็นฝ่ายเข้าหาก่อนเลย บางคนอาจจะไม่เจอปัญหาแบบข้อ1ข้อ2 โอเคเขาคุยกับเราเป็นเรื่องๆแหละ แต่เขาไม่เคยทักมาหาเราก่อนเลย ไม่เคยเป็นฝ่ายเอ่ยปากชวนเราคุย topic ใหม่ๆเลย ไม่เคยเป็นฝ่ายนัดเจอเราเลย ต้องเป็นเรานี่แหละที่เป็นฝ่ายทำก่อนตลอด แบบนี้มันอาจจะแปลว่าเราไม่อยู่ใน choice ของเขาเลย ก็อาจจะมีตัวเลือกอื่นๆมากมายที่ไม่ใช่เราโอเค แรกๆ คุณอาจจะต้องทำก่อน แต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เขาก็ยังคงเป็นฝ่ายให้คุณทำก่อนอยู่ดี อันเนี้ยแปลว่าคุณจะเหนื่อยแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาครับ เอาเวลาไปหาคนที่เขาสนใจเราจะดีกว่า ต่อมาข้อที่4ครับ มักจะยกเลิกนัดบ่อยๆ คนบางคนครับ โอเคนัดไป เอ้ย เดี๋ยววันอังคารนี้ว่างไหม เผื่อได้เจอกัน พอดีไปกินข้าวแถวออฟฟิศเธอ เฮ้ย จะมาเหรอ มากี่โมงอะ ทำเหมือนสนใจ ทำเหมือนแบบอยากไป อ๋อ บ่าย 2เหรอ เดี๋ยวไว้บอกนะแต่พอถึงเวลาจริงๆปุ๊บก็ไม่บอกหายไปเลย หรือถึงเวลานัดบ่าย2ปุ๊บ วันนี้ไปไม่ได้แล้วโทษที คือไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรา แต่เหมือนคุยอาจจะแบบเกรงใจอ่ะ อาจจะแบบว่าไม่กล้าปฏิเสธอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าบ่ายเบี่ยงไปเรื่อยๆ อันนี้ต้องบอกว่าเหนื่อย ถ้าหากว่าเราฝืนพยายามต่อไป ผมบอกเลยว่าบางทีเวลาคุณนัดเจอใครเนี่ย ผมว่าเต็มที่นะ 3 ครั้ง ถ้าเกิดว่า 3 ครั้งแล้วเขาไม่มาเนี่ย ผมว่าเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ดีกว่า ต่อมาข้อที่5ครับ คือเขาไม่มีการแสดงภาษากายเลย ขอวงเล็บหน่อยครับ ในเชิงโรแมนติก ก็คือเช่นแบบการสบตา รอยยิ้มหรือการสัมผัสตัวต่างๆในเชิงโรแมนติกอะรอยยิ้มที่ดูว่าคุยกับคุณแล้วชอบจังแววตาให้ดูสนใจในเรื่องคุณจังหรืออะไรเงี้ยไอสิ่งพวกนี้มันต้องมีถ้าหากว่าคนสนใจกันแต่ถ้าหากว่าเขาคุยกับคุณแล้วแบบดูแบบเหมือนเก่งๆดูแบบหลบตาดูเหมือนแบบจะไปที่อื่นอะใจไม่อยู่ตรงเนี้ยอันเนี้ยแปลว่าภาษากายไม่ได้แล้วเขาอาจจะเป็นเพื่อนกับคุณได้คนรู้จักกับคุณได้แต่ในเชิงโรแมนติกเนี่ยเขาไม่มีความสนใจตรงนั้นซึ่งถ้าหากคุณเจอสถานการณ์ตาม5ข้อที่ผมพูดมาเนี่ยผมว่าคุณเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ดีกว่ามันไม่ได้แปลว่าคุณไม่ดีนะครับแต่มันอาจจะแปลว่าคุณอาจจะไม่ตรงสเปคเขาบางอย่างเขาอาจจะไม่มีความสนใจคุณในเชิงโรแมนติกแบบนั้นฉะนั้นสิ่งที่คุณจะทำได้ดีที่สุดคือคุณต้องไปพัฒนาตัวเองเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีตัวเลือกมากขึ้นคนเราครับมักจะชอบคนที่มีเสน่ห์ในระดับที่เท่าๆกับเราคนที่มีโปรไฟล์ระดับ8เขาก็ชอบคนที่มีโปรไฟล์ระดับ8หรือมากกว่าเขาคนเรามักจะเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองเสมอนี่คือธรรมชาติของมนุษย์ถ้าหากว่าคุณอยากได้สิ่งที่ดีคุณก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ตัวเองเนี่ยไปถึงขั้นที่คุณอยากได้บางทีคุณไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดแต่แค่คุณอาจต้องพัฒนาโปรไฟล์ขึ้นอีกสักหน่อยซึ่งในตรงนี้จะทำให้คุณเนี่ยมีตัวเลือกมากขึ้นเข้าหาคนได้มากขึ้นโดยที่บางทีนะคุณไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายามมากมายด้วยซ้ำแต่เขาอาจจะเข้ามาหาคุณเองด้วยซ้ำเพราะคุณมีความน่าดึงดูดซึ่งถ้าหากว่าใครอยากรู้เรื่องนี้แบบลงลึกแบบละเอียดเลยนะพร้อมวิธีการทำตามให้เป็นแบบนี้ได้เนี่ยผมมีคอร์สที่ชื่อว่า The Magnet Magnet แปลว่าแม่เหล็กดึงดูดคอร์สนี้จะทำให้คุณมีเสน่ห์น่าดึงดูดเหมือนแม่เหล็กเลยถ้าหากว่าใครสนใจนะคุณสามารถแอดไลน์ที่ไลน์ @Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ